เอ้ยโอ้โหหูแตก เอ้า นึกจะเบาก็เบานึกจะดังก็ดัง โผล่มาก็จะให้เติมตังค์เลยนายไม่ได้เข้ามาสนานเติมตังค์ซะหน่อยไหมเล่า หลาย patch เลยอะทำไงดีวะเนี่ย แต่ว่าจริงผมทันนะครับ patch ก่อนหน้าที่เป็นวูเวอรีนสาวแต่ว่าผมไม่ทันตอนที่ผมเข้าไปแล้วยูนิฟอร์มมันไม่ลดราคาแล้วอ่ะ ผมก็เลยแบบรอ patch ใหม่แล้วกันพอแล้วเดี๋ยวเราจะส่อง patch ใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปส่อง patch เก่าแต่ยังไงเนี่ยเราจะเอาชุดยูนิฟอร์ม วูเวอรีนแน่นอนครับเพราะมันเท่มากเนี่ยอันใหม่มันจะได้แบบเนี่ยพอมันมี patch ใหม่มาปุ๊บเนี่ยมันจะได้แบบลดราคาไงอะไรอย่างนี้ X23 นี่อ๋ออ้าว ไม่ลด ไม่ซื้อไม่ แล้วกูจะรอไปเพื่ออะไรวะในเมื่อมันก็ไม่ลดอยู่ดี งั้นไม่เป็นไรครับ patch นี้เดี๋ยวไว้ <laughs> ค่อยรอเอ้า ลดเฉพาะ patch ใหม่นี่ โอเคงั้นสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับส่อง patch ใหม่ Marvel Future Fight เราหายกันไปหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งตอนนั้นมีข่าวลือแว่วมาตามลุ่มแม่น้ำว่าเกมจะปิดอะไรอย่างนี้ผมก็ตกใจนึกว่าเอาเฮ้ยอุตส่าห์เทิมทางมาขนาดนั้น เฮ้ยเจสสิก้าโจนอ่ะเนี่ย โอ้โหจากเดิมที่ไม่มี <laughs> คือนอกจากตัวละครเจ๊แม่งจะดูแบบธรรมดาไม่มีอะไรดูน่าเล่นแม่งเหมือนเป็นเกม GTA แต่นี่มัน Marvel Future Fight มันคือยุคของฮีโร่อะเจ๊ต้องแต่งตัวให้มันเท่ๆสมก็เป็นฮีโร่มาหน่อยสิวะอะไรเงี้ยเว้ยอันนี้คือสมก็เป็นฮีโร่นะสุดยอด ยอดครับ ตื่นเต้นมือสั่นไปหมดเลยฮะเริ่มจากตัวละครที่เราสนใจที่สุดไปยันน้อยสุดไหมหรือว่าเอาสนใจน้อยสุดไปยันมากสุดสนใจน้อยสุดก่อนแล้วกันคือคุณรู้ไหมครับว่า ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเดาใจผมได้เลยว่าตัวที่ผมรู้สึกสนใจน้อยสุดคือยูนิฟอร์มของตัวอะไรอ่ะ ชัวร์ <laughs> อย่าเพิ่ง ผมเป็นคนที่เกลียดอะไรที่มันดูแบบไม่มีอะไรโดดเด่นเลยอย่างน้อยฮีโร่อ่ะฮีโร่อ่ะมึงจะเดินใส่บล็อกตัวเดียวแล้วเดินออกมาขึ้นรถสองแถวไม่ได้สิเฮ้ยโลกของโลกจินตนาการของเด็กๆอย่างผมเนี่ยมึงต้องแต่งตัวให้มันเท่ให้มันสมกับเป็นฮีโร่อย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบใส่ชุดอยู่บ้านมาแล้วบอกว่าตัวเองเป็นฮีโร่ต่อให้พลังมึงจะเจ๋งขนาดไหนกูก็ไม่ซื้อไซตามะไม่ถูกใจคำพูดนี้คุณงงอะไรว่าไซตามะคุณไม่เห็นเครื่องแบบมันเหรอเนี่ยอ่ะจนได้ฉายาโล้นผ้าคลุมคุณทำยังไงคุณไม่อ่านวันพันแมน เนี่ยชุดมันเนี่ยฮีโร่ขนาดนี้ผ้าคลุมนี่มาขนาดนี้มันคุณจะมองว่ามันไม่เป็นฮีโร่มันเสียใจตายเลยโอ้โหมันมาพร้อมถุงมือผ้าคลุมและเข็มขัดเลยนะครับ แฮนค็อกฮีโร่ขวางนรกเฮ้ยแฮนค็อกมีชุดฮีโร่ นี่ไงแฮนค็อกเนี่ยคุณ คุณเดี๋ยวนั้นแล้วไอ้ทางขวามือนั่นขโมยสิทธิ์แฮนค็อกก็มีชุดฮีโร่นี่ไงคุณทำไงคุณไม่ได้ดู มีคนบอกตอนต้นเรื่องไงไม่ใช่หรอกอันนั้นคือคุณแค่พยายามจะหาช่องทางเพื่อเอาชนะเฉยๆพยายามแถไปเฉยๆก็ตอนต้นเรื่องมันแต่งตัวธรรมดาเอ้าถ้างั้นผมก็บอกนะเอ้ยงั้นไอรอนแมนเนี่ยนอนซิทอัพอยู่บ้านแล้วก็ใส่เสื้อกล้ามตัวเดียวนะไหนมามันก็กลายเป็นตะแบงไปเพื่อจะเอาชนะเฉยๆคือสิ่งที่คุณต้องยอมรับคือเจสสิก้าโจนในเนี้ยคืออย่างน้อยเนี่ยมึงมาจากซีรีส์ก็จริงอะแต่มึงมาแบบให้มันเป็นเนี่ย ไรคาเงะอะไรอย่างเงี้ยหน่อย <laughs> ใส่ชุดอยู่บ้านมาเนี่ยหรือแบบยูลิซิสคอลเงี้ยเนี่ยเพิ่งไปขายยามาหมาดๆเนี่ยใครจะไปอยากเล่นผมก็ไม่อยากเล่น dare devil เนี่ยเขายังเอาเห็นไหมเนี่ยคือชุดฮีโร่ของเขาแต่ว่าถามว่ามันใส่ชุดปกติไหมมันใส่ใช่แหม นายนี่ เอ้ยไอตัวนี้มัน เอ้ยทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยว่า bug ป่าวะเนี่ยอันเนี้ย ตัวมันอยู่ตรงไหนวะ เลยไม่รู้เลยแม่งมียูนิฟอร์มมีอะไรหรือเปล่ามองไม่เห็นเลย โถ่เอ้ย มาดูตัวละคร ใหม่ นี่นะครับเป็น ฝรั่งธรรมดาครับฮิคารุเซียนโกเกมอัจฉริยะไม่ใช่ <laughs> อิคาริสเมื่อกี้แม่งอ่านเป็นฮิคาริคุง ฝรั่งหน้าตาเฉยๆธรรมดาเดินมาเที่ยววัดเก่าๆแถวๆเนี้ยซื้อโรตีสายไหมกินแต่พอดี ไปเอาชุดพวกกรุงโรมอะไรมาใส่อิคาริสคือนักรบที่เซเลสเทียลสร้างขึ้นมาให้แข็งแกร่งที่สุดของอีเทอร์นอลเพื่อปกป้องโลกจากภัยคุกคามผู้นำแห่งเผ่าที่รู้จักกันในนาม Prime Eternal ไม่ใช่เพียงแค่เผ่าพันธุ์ตนเองเท่านั้นเขายังร่วมต่อสู้ไปกับเหล่าฮีโร่ที่เป็นมนุษย์อื่นๆเพื่อต่อต้าน เหล่าวายร้ายที่เป็นภัยคุกคามของโลกใบนี้ได้เลย นายนี่กดชิปไม่ติดตอน กดไม้ไต่คูเหมือนกันเลยจับมือผมก็ชอบกดไม่ติดเสมอเวลาพิมพ์แม่งไม่รู้เป็นโรคอะไร มาดูตัวอย่าง skill ของฮิคาริคุงนะแม่มาดูตัวอย่าง skill ของอิคาริสชินจิกันดีกว่าครับ โอ้โห เฮ้ย สมกับเป็น Eternal จริงๆด้านชุดนะครับเอาไป4คะแนนนะด้านหน้าตาตัวละครเอาไป1คะแนนกูรู้สึกหน้าตาเหมือนฝรั่งที่มาเที่ยววัดแถวๆนี้แล้วกูต้องไปไกด์เขาบ่อยๆตอนสมัยเรียนมหาลัยจังเลยธรรมดามาก ธรรมดามากมาแต่มาดู skill เขาต้องไม่ธรรมดาแน่นอน skill 1ครับ3 4โอ้โห สุดยอดไปเลยขออีกรอบนึง โอ้ย3 เต็ม 10สุดยอดนะสมกับที่เรารอคอยเราหายไปนานเราเพื่อจะได้เห็นสิ่งนี้เนี่ยมาดู skill 2ครับกูเดาว่าบินชน โอ้ยแต่อย่างน้อยตอนท่าสุดท้ายเนี่ยมันมีการแอ่นละแนมาแล้วปล่อยพลังนี่ผมให้7นี่ฮะมีแอ่นละแนมาแล้วระเบิดพลังใส่แล้วระเบิดกระจายตุ้ม โอเคครับ ต่อไปครับ skill 3ครับ โอ้โห เฮ้ยอันนี้10เต็มครับสุดยอดความเฮ้ยอันนี้เท่มาก มีการแบบปั่นกระสุนวงจักรยืนแบบยืนนิ่งเลยยืนนิ่งแล้วแบบดึงศัตรูเข้ามาใกล้ๆแล้วตูมโอ้โห stun สุดยอด skill 4ครับ skill 4ดึงศัตรูเข้ามาใกล้ๆแล้วยิงแสงใส่หน้าโอ้เฮ้ยสุดยอดเลยนี่3เต็ม10ครับถือว่าใช้ได้มากจริง อย่าลืมนะเราตัดสินกันที่ stylish นะครับ ก็คือ movement ท่วงท่า skill 5ครับโอ้โห อุ๊ย บินชนด้วยความเร็วแสงเร็วสูงแล้วก็กระโดดลงมาเหยียบสุดยอดเลยว่า โอเคครับ7เต็ม10ครับสุดยอดมากอันนี้โอเคเปิดมาได้สวยมากครับถือว่าแปลกใหม่ครับแปลกใหม่มาก ถ้าไม่นับไอ้ 40-50 ตัวที่ผ่านมาที่ใช้ท่าแบบแนวๆนี้แบบเดียวกันถือว่าแปลกใหม่มาก ใช้ได้ใช้ได้เปิดได้สวยเปิดได้สวย ต่อไปครับ luke cage ชุดสูทอัพทาวแล้วก็ต้องดูชุดสูทอัพทาวกันก่อนนะครับนี่ luke cage ก่อนหน้านั้นใช้ชุดนี้นะครับใช้มานานมากที่เรามาดูกันครับ ดูเอฟเฟกต์ชุดยูนิฟอร์มฮะ เฮ้ยโชริวเคนและทุบพื้น hero landing เอาไป8เต็ม10เลยสุดยอดแต่ว่าสำหรับดีไซน์ชุดนะครับ1เต็ม10ครับผม ใส่สูทเฉยๆเนี่ยพอเฮ้ย เหมือนกับมูนไนท์เนี่ยผิดหวังใช่ไหมท่าแม่งโคตรเท่เลยแต่แม่งใส่สูทเดินมาเฉยๆชุดเดิมก็เท่แล้วฮีโร่ต้องมีผ้าคลุมสิ ขอบคุณคุณการ100 ล้าน bit แต่ชุดสูทอัพทาวฟังมา ท่า1ครับ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลายคือปุ๊บปุ๊บต่อยปุ๊บแล้วหยิบงัดเอาเหล็กที่พื้นเอาปูนฟาดคอนกรีตฟาดสุดยอดครับ2เต็ม10ครับพอๆกับคาเมนไรเดอร์เลยฮะข้อมูลตัวละครมึงหมัดมึงหนัก56ตันคือมึงต่อยทีนี่ช้าง10ตัวแต่มึงจับเหวี่ยงใส่กำแพงแล้วมึงก็หรือไม่มึงก็เอาอิฐไปขว้างใส่เขาทั้งที่โอ้โห อันนี้ก็เหมือนกัน แหมพลังมึงเอาอิฐไปขว้างคนเหรอ อันดับ2ครับ เอ้ย skill ฮะ skill 2ครับ ไม่หลังมึงโอเคครับ1เต็ม10ครับใช้ได้ใช้ได้โอ้โห2021แล้วอ่ะ กับอะไรที่ขนาดนั้นเนี่ยโอเคครับโอ้ มา luke cage นี่แข็งตัวนะฮะการโจมตีแบบกายภาพตีไม่เข้า มาต่อไป skill 3ครับ โอ้ยเมื่อยไหล่เอ้ยอันนี้สุดยอด10เต็มครับนี้เคล็ดขัดยอกเป็น skill buff ป้องกันความเสียหายทั้งหมด5วิแล้วดูครับ อ้าวไม่ได้เพิ่มอะไรนี่หว่า ถ้าเคสขัดย่อขนาดนี้ต้องเฉาก๊วยชากังลาวแล้วครับมา skill 4ครับ1 2 3โอ้โหแทงเข่า ถ้าต่อยพื้นเอาใหม่ใหม่ แทงเข่าต่อยพื้นวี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 โอ้โหสุดยอดครับ5เต็ม10ครับให้กับเอฟเฟกต์พื้นนี่มันสวยมาก ต่อไป skill 5ครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย tiger uppercut โอ้ยสุดยอดสุดยอดนี่ ดูดิก่อนต่อยเมื่อกี้มีการเมื่อยไหล่กันมั้ยน่ะเอ้ยไม่ใช่ครับโอ้โยกหลบ โอ้โหเนี่ยให้10เต็มตรงนี้เลยครับโอ้โห สุดยอด tiger uppercut ดู skill T3 ครับ ไม่ใช่เว้ย skill 6ไม่ อ๋อเรียกพวกมาช่วย โอ้ โห สุดยอดครับผม3เต็ม10เพราะจริงๆจะให้10แต่กูเกลียดตอนกระโดดทับ ทำไมต้อง fight Star Fox Splash เอ้ย สำหรับความน่าซื้อสำหรับผมนี่เอาไปเลยครับ0เต็ม10ยังไงก็ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่อคติเกินเบอร์ <laughs> ก็ดูดิอันนี้เท่กว่าเยอะเลยอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยก็เหมือนเกม Def Jam Fight for New York แล้ววะอันนี้แทบไม่ต่างจากอันนี้เลยเนี่ยอันนี้มึงถอดสูทข้างนอกแล้วมันก็เป็นเฉยๆนี่เหมือนนักเลงคุมบาร์เฉยๆนายโผล่มานายก็อคติขนาดนี้แล้วจะ งั้นเอาต่อไปครับ dare devil ครับ dare devil โอ้อันนี้คือดีไซน์มานี่ ตรงแขนนั่นคือเป็นธงฟ้าป่ะน่ะธงฟ้าแบบติดแขนอะไรเงี้ยนะฮะสุดยอดเป็นเอฟเฟกต์ Uniform Fall from Grace เนี่ยมาดูตัวอย่างซิ เมื่อหลบจะฟื้นฟู HP สูงสุดเพิ่มขึ้น 30% โอ้โห แค่เปิดก็10เต็มแล้วครับไม่คิดว่านี่ไอ้ตรงกระบองตรงนั้นที่ติดตรงแขนคือมันเอามาเป็น pole dance เหรอเต้นลูดเสา เฮ้ย อันนี้ดีมากอันนี้ดีมากขอดู skill หนึ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห มันต้องอย่างนี้เลยครับ มันต้องมีจูจุสึไคเซนมหาเวทผนึกมาร <laughs> มันต้องมี skill การต่อสู้จิวจิสึโคตรชนคนชนชนเล่นเลี่ยนเอเลี่ยน <laughs> โอ้โห10เต็มครับอันเนี้ยดูดิ คุณดูลีลาการควงกระบองแบบ ผมมันล่องหนได้อยู่แล้วบอส skill 2ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย10เต็มครับคุณดู ให้มันรู้โอ้โหใจชื้นแล้วใจชื้นแล้วแม่เนี่ย แทงอัดกระแทกปุ๊บกระโดดปุ๊บแม่งโอ้โหดึงศัตรูเข้ามาแล้วทิมทิมทิมโอ้ยชิคชิคชิคโอ้โห skill 3ครับอันนี้ชอบมากเลยอะ Daredevil วันนี้ เฮ้ย โอ้โหยังมีหากป้องกันการโจมตีศัตรูจะโต้กลับโอ้โห โอ้โห ไหนเปิดการโจมตี นี่ โอ้โหสุดยอด stun อีกต่างหากใน10 เต็ม 10ครับ นี่มันวิทยายุทธของแท้สุดยอดจริงๆครับผมเบนเอฟเฟล็กกลับมารับบทเล่นเป็น Daredevil เหมือนเดิมได้ไหมครับอ้าวไม่ใช่ <laughs> มันนานมากแล้วนะเวอร์ชันหนังโรง skill 4ครับ โอ้โห ควงโอ้โหควงกระบองควงกระบองมีเอฟเฟกต์ด้วย10 เต็ม 10ครับ โอ้โห จิปากนี่เป็นการกระทำที่ไม่ดีนะใน live stream หรืออะไรนี้ไม่ควรทำนะแต่เมื่อกี้มันไม่ไหวจริงๆดู skill ที่5ครับ โอ้โห 619 ลูดสาวอ้าวโอ้โหแทงเฮ้ยโอ้โหกำลังจะบอกว่าแหมมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่นี่ combo skill เขายาวเลยนะนี่ โชโชโชแล้วมีเตะกระบองโอ้โห10 เต็ม 10ครับแม่เจ้าอุ้ย combo แม่งเท่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วแม่งมี slow ด้วย เอ้ยมันต้องเริ่มจากนี้ก่อนนะแล้วเริ่มจากนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บแล้วควงควงควงเพียวเพียวเพียว โอ้โหแล้วก็ควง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 โอ้โห ไอ้บ้าเนี่ยแหละครับเกม 2021 มันต้องแบบนี้นี่ดู skill 6 skill T3 โอ้โห มี cutscene มันก็ต้อง10เต็มสิครับเนี่ย บ้าบอไปแล้วเฮ้ย Daredevil กลับมาอย่างเต็มภาคภูมิสุดยอดโคตรโหดโคตรเทพ ได้รับ Deadpool Fall from Grace เอ้ากูอ่านเป็น Daredevil มาตั้งนานขอโทษทีอันนี้ Deadpool เหรอ มันปลอมตัวมาใช่ไหม จำได้แล้ว Deadpool ใน ไอ้นี่ไง X-Men Origin Wolverine ไงจำได้ป่ะมันถือดาบคู่มามันเดินออกจากลิฟต์ปุ๊บศัตรูแม่งเอาปืนกลมากราดยิงแม่งควงดาบปัดกระสุนนะ สุดท้ายโดนจับเย็บปากเสียดายใช่ไหมโอ้ย ขนแขน stand up ทีนี้ Iron Fist นะครับผมต้องทนเล่นในชุดยูนิฟอร์มห่ามนี่มานานมากแล้วเพราะว่า เวลามันกด skill 1หรือ skill 2ว่าจำไม่ได้ skill 2มั้งมันจะเป็นอมตะชั่วคราวใช่ไหม มันใช้หากินมานานแล้วตอนนู้นในที่สุดก็มีชุดที่แบบว่าพอโอ้มันชุด <laughs> แม่งการ์ตูนส่วนอันนี้นี่คือแบบทำไมพี่ไม่ใส่เข็ม <laughs> อย่างน้อยพี่ใส่เข็มขัดก็ยังดีนะชุดแบบนี้นี่มันคือถ้าไม่เอารองเท้า กางเกงวอร์มทับในข้างล่างเนี่ยมันจะดูดีมากกลายเป็นว่าชุดนี้แม่งเท่สุด <laughs> อันนี้เท่อันนี้นี่แม่งโอ้โหส่วนอันนี้นี่คือแบบพี่เพิ่งตื่นใช่ปะล่ะจริงๆแล้วอ่ะ ใส่แบบแม่งเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายพอดีกำลังนอนอยู่แม่งคว้ากางเกงยีนได้ตัวเดียวแม่งรีบวิ่งออกมาเลย แล้วลืมคีย์การ์ดในหอพักด้วยไงเข้าไม่ได้อยู่เหลือกางเกงตัวเดียว นี่แหละอย่างน้อยอันนี้ก็ยังโอเคหน่อย โอ้ สำหรับดีไซน์ครับเอาไปเลย3เต็ม10ครับโอ้โหแม่งมาแบบ สไตล์ปี60น่ะ ขอดู skill 1หน่อยครับ เฮ้ยโอ้โห7เต็ม10ครับเฮ้ย เตะเสย skill 2ครับ ฮะ โอ้โหมันเปลี่ยนไปอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ดีกว่าชาร์จแล้วต่อยด้วยหมัดขวาตรงมากอ่ะ โอ้โห8เต็ม10ครับแบบมีการหลังมือด้วย skill 3ครับอันนี้ อ๋ออันนี้เป็นเคาน์เตอร์เลยป่ะอันเนี้ยเดี๋ยวดูหน่อยอ๋อไม่เหมือนเดิมเหมือนเดิม โจมตีพลังงานเพิ่มขึ้นป้องกันความเสียหายทั้งหมดอันนี้เป็น buff นะครับไม่สามารถให้คะแนนได้ skill 4ครับ โอ้โห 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 movement แม่งซ้ำกับ skill 2ด้วยแต่มีเอฟเฟกต์มังกรไหลเลื่อนฮะ แม่ง โอ้โห โอ้ยมังกรพุ่งผ่านหมัดมังกรซุปเปอร์ไซย่า3อ่ะ10เต็ม10เลยครับนี่หมัดมังกรพังอาจโลซัน คุณนี่บอกขอพูดหน่อยคือชุดมึงแดงทั้งตัวแต่ผ้าโพกหัวมึงก็ยังเหลืองทำไมมันไม่เปลี่ยนให้เป็นโทนเดียวกันเอ้า คุณเห็นเส้นเส้นขอบขอบนะฮะมันเป็นสีเหลืองไงนั่นแหละฮะเป็น โทนสีตัดกัน skill 5ครับอุ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยมีรอยร้าวอยู่ด้วย10เต็ม10ครับสุดยอดนี่คิดถึงมากเลยครับลอง18หมัดลอง The Tiger โอ้ย จริงๆถ้ามันมีเสียงเอฟเฟกต์หลากหลายกว่านี้หน่อยนี่เป็นเกมที่สุดยอดมากนะครับ มาดู skill 6ครับเรียกเพื่อนมาช่วยยังได้อยู่อันนี้ ชาร์จพลังนานมากตูมโอเค โอ้โห โอ้มีชาร์จพลังแล้วมีมังกรบินลงมาสุดยอด10เต็มครับถึงแม้ว่าเมื่อกี้คือคอมเมนต์แล้วนะ ไอ้ <laughs> luke cage แม่งมาฟอกสเปซใส่ทางนี้ ยอดนะสำหรับชุดนี้แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้เล่นยาวๆหรือเปล่าไอตัว Iron Fist ตอนนี้นะก็ไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้เพราะเมื่อกี้หมดกับ Dare Devil ไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี่เจสสิก้าโจนเหรออันนี้ผมอึ้งมากอ่ะผมรู้สึกแบบว้าวมากว่าแบบโหเฮ้ย แม่งมาให้มันในธีมที่มันเหมือนฮีโร่เขาสักทีเนี่ยจากเดิมที่เป็นอาเจ้ท่านหนึ่งซึ่งแบบ skill ก็ดันไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ด้วยเวรกรรมคนเลยไม่ค่อยปั้นไหนมาดูซิจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนครับ ฮะกูสังหรณ์ไม่ดีแล้วโผล่มาแค่แยบแยบลมเนี่ยแยบแยบแยบเนี่ย สำหรับดีไซน์ครับเอาไปเลย10เต็ม10ครับเนื่องจากว่ามันดีกว่าแบบเดิมมากตรงที่ว่าอย่างน้อยมันดูมีสีสันให้สมก็เป็นฮีโร่หน่อย skill 1ฮะอ้าว อย่าบอกนั่งเปลี่ยนแค่ชุดสิฮะเดี๋ยวดิ บีบีบีเอาไป3เต็ม10แล้วกันครับบีบีบี skill 2ครับ โอ้โหอย่างน้อยก็ต่อยหลายหมัดเอาไป4เต็ม10แล้วกันโอ้โหบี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 ไอเดิมนี่คือเจ๊แม่งเอาไปเล่นโหมดไหนไม่ค่อยได้เลยนี่อย่างน้อยชุดนี้จะเอาไปเล่นโหมดไหนได้มั่งไหมนี่นะ skill 3ครับ มึนงงเงียบใบ้มีโอกาส 100% โจมตีพลาดนั่นอันนั้นหมายถึงศัตรูนะไม่ใช่หมายถึงเราโจมตีพลาด โอ้โหนี่คือแบบเดินเตะฝุ่นเลยแล้วพุ่งมาข้างหลังต่อยโอ้โห8เต็ม10ครับมันเท่ดีตรงวกมาข้างหลังนี่แหละ เคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูง skill 4อีกแล้วเหรอ อ๋อสุดยอดครับผม2เต็ม10ครับคือดูคุณดูดีๆนะปึ๊บมึงทุบพื้นปุ๊บหยิบหินแล้วมึงก็ต่อยหินอยู่ข้างบนเนี่ยนะอ๋อแล้วให้ยังไงให้เศษหินร่วงลงมาโดนหัวไอ้พวกศัตรูข้างล่างไง ต่อยหินอยู่ข้างบน ดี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  ดีโอดีโออ๋องั้นโอ้โหโอเคงั้น boost คะแนน7เต็ม10ครับดีโอก็ทำแบบนั้นนี่หว่าเอารถลงมาทับโจทาโร่แล้วต่อยรถนะครับ <laughs> หมัดมึงแรงขนาดต่อยคนทีเดียวหัวกระจายแล้วมึงต่อยคนสิโว้ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นหยอกเฉยๆเขาต่อยให้รถมันระเบิด เอาใหม่เมื่อกี้คือ skill 4ใช่ป่ะเดี๋ยวดูจริงๆมันก็เท่นะเพราะแรงหมัดมันกระจายลงไปข้างล่างด้วย7เต็ม10แล้วกันครับ skill 5ครับ โอ้โห ตอนแรกต่อยปูนครับคราวนี้นี่คือปึ๊บต่อยปุ๊บเตะลงมานี่คือเป็นหินครับตู่ต่อยจอมปลวกโอเค8เต็ม10ครับใช้ได้ skill 3เรียกเอ้ย skill 6เรียกเพื่อน โอเค อันนี้ก็เอาไป6เต็ม10ครับผมโทษฐานเป็นเจสสิก้าโจนนะครับแทนที่จะกลับตัวกลับใจทีนี้2021แล้วถ้าเป็นเจสสิก้าคนดีอะไรเงี้ยเจสสิก้าพลเมืองดีแห่5 บาท 10 บาทก็ไม่เอาด้วย สำหรับความน่าซื้อเมื่อกี้เห็นแวบแรกจะกดซื้ออยู่แล้วเชียวกู <laughs> เดี๋ยวพูดถึงมีตัวละคร T2 เปล่าวะเดี๋ยวดูก่อนนะ แทนที่จะเป็นเจสสิก้าตำรวจสักทีนี่ยังจะเป็นเจสสิก้าโจรอยู่ได้ว่าผมจำได้ว่าบางตัวนี่คือไม่ใช่ว่าเราเต็มใจปั้นครับแต่ว่ามันมีตัว T2 แจกมาแล้วมันเลือกได้แค่บางตัวเท่านั้นโอ้ยยังเป็นโจรอยู่เลยฮะงั้นยังไม่เอาแล้วกันยูนิฟอร์ม หมดแล้วเหรอ โอเคสำหรับ patch นี้ patch Defender นะครับไหน Collection Uniform อันนี้ patch ข้างล่างสุดเนาะ นี้นะครับสำหรับ patch Defender นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่ patch หน้าไว้เจอกันใหม่ patch เก่าหน้านะครับฝันดีนะครับนี่ครับผม